ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนเบรกนะคะเราสองคนได้นำเสนอสารอาหารตัวแรกที่มีงานวิจัยปรับสื่อประสาทในสมองทำให้เราสงบผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดนะคะโดยที่มีงานวิจัยสนับสนุนมากมายเลยในหัวข้อฟินได้ไม่ต้องปุ้นค่ะก็เรายังมีสารอาหารอีกสองตัวที่น่าสนใจตามที่เราค้างกันไว้เมื่อกี้นะคะสารตัวต่อไปคืออะไรคะ
คือก็มีสารตัวหนึ่งที่ติดตามมาหลายปีก่อนที่ไทยทำจะผลิตหรือว่านำเข้าอะค่ะก็คือทอรีน ทอรีนเนี่ยมันพาดหัวขึ้นมาตอนที่ยุ้ยอ่านงานวิจัยแรกก็คือกรดอะมิโนย้อนวัยสมอง จากงานวิจัยที่เขาเอาไปทดสอบในสมองของหนูอายุกลางคนโดยที่ให้หนูวัยกลางคนเนี่ยหนูหนูนี่อายุ
ค่ะ
หกถึงแปด สัปดาห์จะเท่ากับคนอายุ สี่สิบ เขาก็เอาหนูกลุ่มนี้มากินทอรีนค่ะแล้วก็ปรากฏว่าสมองของหนูอ่ะมันย้อนวัยแล้วซ่อมตัวเองได้ แล้วเขาก็เทียบกลับมาเป็นสมองคนว่ามันน่าจะสามารถถ้าเทียบกับคนเนี่ยก็คือย้อนได้ถึง หก ปีพี่เปิ้ล ดร.แดเนียล อาเมนนะคะปรมาจารย์ด้านย้อนวัยสมองของอเมริกาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าสมองของเราย้อนวัยได้ คราวนี้ทอรีนเนี่ยมีงานวิจัยค่ะป้องกันเซลล์สมองจากความเสียหายจากสารพิษทำให้เซลล์สมองทุกเซลล์ได้รับพลังงานสม่ำเสมอ ป้องกันความเสียหายของเซลล์ประสาทสมองที่เกิดขึ้นเวลาที่สมองของเรามีความเครียดค่ะมันก็จะหลั่งสารออกมาแล้วก็ยิ่งเครียดก็ยิ่งทำลายเซลล์สมองคนที่เครียดมากเนี่ยในวัยหนุ่มสาวเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ก่อนวัยอันควรเพราะเหมือนร่างกายเราแบบไม่อยากจำเรื่องที่เราทุกข์ก็ทำให้เรากลายเป็นอัลไซเมอร์แบบนี้ ทอรินไปป้องกันสมองเสียหายจากความเครียดที่เราสร้างขึ้นแล้วก็ยังมีโครงสร้างทางเคมีเหมือนสารสื่อประสาทในกลุ่มที่ชื่อกาบ้าค่ะที่ทำให้สมองสงบและผ่อนคลายไม่ตึงเครียดทอรินยังมีงานวิจัยเพิ่มความสามารถในการจดจำทั้งระยะสั้นและระยะยาวเพิ่มความสามารถในการเรียนรู้แม้กระทั่งสมองนั้นเป็นวัยกลางคนไปแล้วแล้วทุกอย่างของทอรีนเนี่ยทำในหนูที่เทียบเท่ากับคนวัยกลางคนหมดปรากฏว่ามันกระตุ้นการสร้างเซลล์สมองใหม่ได้ด้วยทำให้สมองเราเนี่ยสามารถจดจำแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆอย่างตอนนี้เราสองคนควรจะไปเรียนเรื่อง Chat จี พี ที อย่างเงี้ย เราก็ต้องกินทอรีนแล้วเราก็ไปเรียน Chat จี พี ที
ต้องไปเรียนนะคะแต่ทีนี้คนก็บอกว่าอายุป่านนี้แล้วจะทำไม่ได้
อย่างงี้ อืม ไม่ไม่ สมองเราเด็กอยู่
ไม่จริงค่ะไม่จริงแล้วตอนนี้นะคะฟังแล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมได้ว่าเราต้องกินแล้วค่ะอย่าให้ขาดเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเพราะว่าใครๆก็อยากจะมีสมองที่สดใสย้อนวัยสมองทำให้สงบผ่อนคลายกันทุกคนนะคะคุณผู้ชมคะทอรีนยังเป็นกรดอะมิโนที่คุณยุ้ยแนะนำให้คนไข้เนี่ย
ค่ะใช่
ในหลังภาวะสมองขาดเลือดกินกันทุกคนเลยนะคะ พี่เห็นคุณยุ้ยแนะนำคนไข้ที่หลังเขาเกิดอาการสโตรก
ใช่ค่ะ
ค่ะกินเพราะว่าสามารถซ่อมสมองได้ค่ะตัวทอรีนเนี่ยแหละค่ะ
คือทอรีนเนี่ยเป็นกรดอะมิโนที่ราคาแบบไม่แพง แล้วงานวิจัยดีมากค่ะ มีงานวิจัยการลดอาการอักเสบของสมอง ป้องกันแล้วก็ร่วมบำบัดอัลไซเมอร์และพาร์กินสัน และที่สำคัญป้องกันเซลล์สมองเสียหายหลังสมองขาดเลือดค่ะ หรือได้รับบาดเจ็บ ในกรณีที่สมองเราขาดเลือดจากจากสาเหตุอะไรก็ตาม ทอรีนมีงานวิจัยป้องกันความเสียหายของเซลล์สมองที่ขาดเลือดไปแล้ว และลดความกว้างของบริเวณที่ขาดเลือดได้ด้วย คือความกว้างของความเสียหายขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการขาดเลือด ปรากฏว่าหนูที่กินทอรีนไปก่อนเนี่ย บริเวณที่ขาดเลือดเนี่ยไม่กว้างมากนัก เทียบกับหนูที่ไม่ได้กินทอรีน แล้วทอรีนยังมีงานวิจัยว่าหลังจากขาดเลือดแล้วเนี่ยยังสามารถฟื้นฟูสมองหลังการขาดเลือด และยังทำให้สารแห่งความสุขหลั่งค่ะ และทอรีนมีฤทธิ์ต้านอาการซึมเศร้า
โอ้โหสำคัญมากเลยนะคะตัวนี้ก็ตั้งแต่เราพูดไปตอนแรกตัวนี้ก็ซ่อมสมองนะคะค่ะยังมีสารอาหารอะไรอีกไหมคะดอกเตอร์คะ
มีค่ะพี่เปิ้ล คือที่อเมริกาเนี่ยมันจะมีก็จะมีกลุ่มนักโทษนะคะที่เป็นแบบฆาตกรอ่ะ
โอ้
เขาพบว่าในคุกอ่ะเขาตีกันตลอดเวลาเลย เขาก็เลยเอานักโทษกลุ่มนี้มามาวัดกรดไขมันโอเมก้าสามในในเลือด เขาพบว่ากรดไขมันโอเมก้าสามอ่ะต่ำ เขาก็เลยให้นักโทษอ่ะกินน้ำมันปลา ปรากฏว่าตีกันน้อยลง
อืม
ไม่ตีกันแล้ว ไหล่กระทบกันก็ไม่ตีกัน พี่คิดดูดิ
อืม
เสร็จแล้วงานวิจัยก็ลึกไปถึงว่าตัวกรดไขมันตัวที่มีฤทธิ์ในเรื่องของการต้านอาการซึมเศร้าและลดความรุนแรง
อืม
รวมทั้งเรื่องของอาการไบโพล่าคือตัว อี พี เอ สูงๆค่ะ น้ำมันปลา อี พี เอ สูงเนี่ยลดอักเสบช่วยไม่ให้หิว มีงานวิจัยเรื่องของสมาธิสั้นค่ะ มีงานวิจัยเรื่องความสามารถในการอ่านแบบ dyslexia dyslexia คือการอ่านหนังสือกลับด้านพี่เปิ้ล
อืม
อย่างคำว่านอสระอากอนาคอ่ะ
ค่ะ
เขาจะอ่านว่าการ
อ่านเป็นการ
กออ่านอการ แล้วน้ำมันปลามีงานวิจัยว่ามันช่วยบำบัดเรื่อง dyslexia และยุ้ยเคยเอามาใช้กับเด็กคนหนึ่งที่อยากเป็นนักบิน ปรากฏว่าอาการ
ค่ะ
dyslexia ของเขาอ่ะหายไปค่ะพี่เปิ้ล น้ำมันปลาช่วยเรื่องของการอ่านหนังสือไม่ออกภาวะซึมเศร้าและเรื่องของไบโพล่าและมีงานวิจัยทำให้ผู้ป่วยจิตเภทมีอาการดีขึ้น
โอ้โหเรื่องของไบโพล่านะคะคือจริงๆเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ดูเมตตาเดี๋ยวก็ดูอ้าอาละวาดก็แบบตกใจเหมือนกันน่าเห็นใจมากๆนะคะอาจารย์วณีเคยเจอด้วยล่ะบุคคลที่เป็นอย่างนี้ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองเป็นไหมนะไปเช็คแล้ว
พอเทียบกับเขาว่าเราไม่เป็นไง
เอามาคบด็อกเตอร์แล้วก็แบบว่าดูเบารู้จักนู่นรู้จักนี่นะคะก็แบบว่าก็ดูดีขึ้นสบายขึ้นนะคะก็แต่แต่ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าเห็นใจนะคะเพราะว่าชีวิตของคนเราเจอประสบการณ์มากมายนะคะมีดีมีไม่ดีต่างๆนานาเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างนะคะทีนี้
อ๋อ
การทานเรามาเข้าเรื่องของการรับประทาน ketogenic diet กันนะคะการกิน มันเผามัน
ก็ช่วยทำให้สมองผ่อนคลายและฟินด้วย
นะคะ ก็ช่วย นะคะแล้วก็อะไรอีกนะคะออกกำลังกาย
ค่ะ การออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
การร้องเพลง การ
หัวเราะ
หัวเราะ ที่อเมริกาพี่จะหัวเราะไม่ได้นะ พี่ต้องเสียเงิน มันมีคลาสหัวเราะ
อ่ะจริงอ่ะแล้วมันไม่เป็นการเสแสร้งเหรอคะ
ใช่ เขาบอกว่าตอนแรกมันจะดูเสแสร้งพักหนึ่งมันจะหัวเราะจริงๆ
เราต้องพยายามขำกันไว้นะคะชีวิตต้องไม่เครียดนะคะพยายามขำกันเข้าไว้ส่วนเรื่องสารอาหารของเราที่มาดูแลสมองและจิตใจของเราด้วยสามสูตรที่บอกเนี่ยค่ะคือ
ขำเข้าไว้
Easy Taurine และอีกตัวนึงคะอยู่กับดรคะ
Fisher อี พี เอค่ะ
ค่ะ ขอพี่เอามารวมกันอยู่นะคะนี่ค่ะเป็นตัวสำคัญเลยนะคะ Fisher อี พี เอ ค่ะคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราคุยกันนะคะแล้วก็สามารถช่วยร่างกายเราได้ดีขนาดนี้เนี่ยสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี่เลยนะคะ ค่ะ ก็ ช่วงเทศกาลเรายังอยู่ในเดือนของเทศกาลตรุษจีนนะคะแล้วก็ วันแห่งความรักเดือนแห่งความรักนะคะทุกออเดอร์เลยเราจะแถมตัวนี้ค่ะนี่ Easy ค่ะทำให้จิตสงบผ่อนคลายนะคะก็เป็นตัว Easy ที่เราแจกทุกออเดอร์จริงๆค่ะ ยังไงก็ สอบถามมันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วละค่ะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News แบบนี้นะคะ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อปมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงทุกท่านสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อปท็อป